จ้าเปิดกันแล้วจ้านะฮะวันเสาร์ต้นเดือนมีนาคมจ้ะ บรรยากาศสบายๆนะครับที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอพลพิสัยจ้าเรามีทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับวันนี้หนึ่งมีนาคมจะเริ่มต้นใหม่ของเดือนดีๆนะฮะมีนาคม มีนามีเงินมีรวยจ้านะครับมามาขายกันแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าญี่ปุ่นมือสองนะครับเริ่มต้นห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทเกือบทุกใบเลยนะครับนี่ บางใบก็อัปเกรดหน่อย นี่มาน้อยมาน้อยนี่มาโพนี่ก็แปดสิบบาทจ้ะ นี่สับประหลาดสับประหลาด นอกนั้นก็ห้าสิบบาทจ้ามาใหม่ๆเรื่อยๆจ้ะ นี่นะครับมา อันนี้ก็ห้าสิบบาทห้าสิบบาท จ้ามา มีหลุยด้วยนะจ๊ะมี แอล วี ด้วยนะ แอล วี พิเศษ ห้าห้าศูนย์นะฮะห้าห้าศูนย์ นี่นะครับอ่ะพาชมร้านพาชมร้านก่อน อืมเดี๋ยวเอามาโชว์มาโชว์สวยๆเออ นี่ จ้ามา อ่ะคนกำลังมาจ้านะฮะเดี๋ยวจะพาเดินเลาะ จ้าอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับวันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมจ้า มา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 เดินมาเลือกมาซื้อมาช็อปนะครับนี่เสื้อผงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหลากหลายเลยมีข้าวกล่อง มีพืชผักสวนครัวนะครับมีหลายอย่าง โอ้บักขามน้อย อืมบักขามมะเขือเทศเนี่ยบักเออเป็นแต่ ไปตำบักหุ่งส้มๆอ่านี่ผักสลัดผักหลายอย่าง
สวยๆเลยค่ะ
จากสวนสลัดแก้วนี่ผักหวานมีตอก จ้านี่ จ้ากระเป๋าผ้าสวยๆนะครับ นี่มามาชมมาชมนี่ก็เป็น ตลาดน้อยของเรา จ้าแม่ จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับจ้าแม่ จ้า เอาบักแข้งมาครับนี่ เออบักแข้งขมหน่อยจ้า ปลา ปลาตัวใหญ่
เจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าแม่ จ้า
วางบัวขาวนะ
ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โอ้จ้าจ้า
ปลาถูกลอก
สะอ่อนสะอ่อนตัวใหญ่หลาย อืมปลาธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
ถูกลอบดัก
โอ้ปลาถูกลอกครับจ้า มามาเดินกันต่อนะที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับบรรยากาศสบายๆจากวันนี้เสาร์ต้นเดือนจ้านี่สินค้าราคาถูกเยอะแยะเลยนะครับมา อ่ามีร้านน้ำร้านน้ำร้านน้ำ จ้า นี่ชมรมพระเครื่องด้านนี้นะครับ อ่ามาชมมาชมมาส่องจ้า นี่เอาพ่อสวัสดีจ้า โอ้มามามาส่องเซียนพระเงินล้าน <laughs> มาชม <laughs> จ้า อ่าเครื่องมือการเกษตรเครื่องมือช่าง มา คนกำลังมาจ้ะคนกำลังมานี่นะเสื้อผ้าสวยๆนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าแว่นตา เข็มขัดนะหลายอย่าง จ้ะ นี่แผนกสมุนไพร สมุนไพรพื้นบ้าน อืม อืมนี่มีชุดผ้าไทยสวยๆนะครับชุดผ้าไทยพร้อมเครื่องประดับ สวยๆเลย เสื้อสวย เสื้อสวยเสื้อสวย จะเดินมาที่แผนกแว่นตานะครับเลนส์ออโต้เลนส์กระจกมี จ้ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ามือหนึ่งสวยๆ นี่แล้วก็เป็นเครื่องครัวนะแผนกเครื่องครัวสเตนเลส อ๋อ เออจัดร้านใหม่ เดินชมเต็มที่
เดินไปเป็นแผนก
แผนกชุดชั้นในจ้ามีของผู้หญิงของผู้ชาย มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะโอ้ยทองสวยๆเลททองเลททอง จ้า
สำหรับคนที่เป็นตกขาวขาดปล่อยไว้นานๆนะครับอาจเป็นมะเร็งในมดลูกได้ หรือว่าเป็นเนื้องอกในมดลูกได้ง่ายๆเหมือนกัน เกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีมดลูกอักเสบ ผู้ที่ว่าปีกมดลูกมันช้ำมดลูกมันบวม
จ้าร้านนี้ชุดสวยๆเสื้อผ้าสวยๆ
ยกของหนักๆมักจะปวดท้องน้อยปวดสะเอวมีตกขาวไหลออกมาตามช่องคลอดเกี่ยวกับมดลูกไม่ดีนะครับมดลูกอักเสบนะครับพี่น้องเชิญครับเรามีสมุนไพรรักษา
จ้า
บางคนเรานะครับรอบเดือนมาไม่เป็นปกติสองเดือนมาทีหนึ่งสามเดือนรอบเดือนมาทีหนึ่ง มาทีหนึ่ง
อ้าวเข้ามาเลือกมารื้อมาดูก่อนนะจ๊ะกระเป๋าห้าสิบบาทสวยๆจ้า นี่รีวิวจากผู้ใช้จริงเนี่ยเออนี่ได้ใส่กระเป๋างาม จ้าได้ใส่ของ จ้า <laughs> รีวิวให้ด้วยนี่เนาะได้ได้ไปลดโลกร้อนด้วยอ่าไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกนี่เออกันยาใส่นี่เลยจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จ้า เลือกมือจ้ามีหลายแบบครับกระเป๋าห้าสิบบาทสวยๆจ้านะครับมา นี่ มีหลายแบบเลยแบบหนังแบบผ้าแบบสะพายแบบถือนะครับ กระเป๋าใบละห้าสิบบาทได้จ้าเลือกก่อนจ้า มีหลายแบบครับสวยๆเลย จ้ายางอ้อมเมืองจ้ามีหลายอย่างอยู่จ้า อ่า แม่นครับอันถือนี่ก็ห้าสิบบาทงามๆนี่ จ้ามีหลายแบบซื้อใส่ซื้อฝาก มาเราอยู่ที่ตลาดนัดราชาคลองถมจ้าวันนี้โอละหนอช็อปมีเสื้อมาด้วยนะครับเสื้อสวยๆสามสิบห้าบาทจ้ะสวยๆสวยๆนะครับมา ตุ๊กตงตุ๊กตามีกระป๋องกระเป๋ามีจ้านะครับนี่ มามามา วันนี้มาเปิดร้านที่ตลาดนัดราชาคลองถมนะครับจะมีทุกวันอังคารและวันจันทร์จ้าวันเออวันพุธและวันจันทร์เออนะครับวันนี้วันพุธวันพุธนี้ว่างก็ออกมาเปิดที่นี่นะปกติเปิดตลาดไทยลาวอังคารเสาร์นะครับนะ อ่ะ ห้าสิบบาทเหมือนเดิมจ้ะราคาเดิมอันนี้ก็เลยติดราคาไว้อันนี้เป็นหลุยหลุยก็ห้าร้อยห้าสิบจ้ะต่อรองได้จ้านะครับ นี่ กระเป๋าแน่นเหมือนเดิมจ้าของเยอะเหมือนเดิมเลือกกันเต็มที่เลย อ่า อ่าเราเปิดร้านกันแล้วจ้าวันนี้เสาร์พิเศษนะฮะยี่สิบสองกุมภาพันธ์จ้าของแน่นของเต็มจ้า ไปหิ้วเองนะจ๊ะจากญี่ปุ่นเลยจ้านี่นะครับสวยๆเลยมาเลือกมาลื้อก่อนจ้ะมามามา
ใช่ ให้หัวเลยเรื่องจะด่า ฮอดทีเลยเห็นบ่ เดี๋ยวอ้ายกลับมากำลังมา
จ้า เลือกเมืองจ้ามีหลายแบบครับสวยๆเลยโอ้ยข้าวเป็นจะแซ่บ ไข่ จ้าใบนี้นะครับห้าสิบบาทจ้า มาเช้านี้สิบเจ็ดองศาแต่ว่ามีลมจ้าดูครึ้มๆดีนะฮะที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับวันอังคาร เปิดร้านแล้วนะจ๊ะเปิดร้านแล้วจ้าใครว่างก็มาเดินเล่นนะโต้ลมหนาวน้องกันเด้อจ้ามันสิหนาวอีกว่าซั่นอ่ะอากาศบุบวับบุบวับ รักษาดีกรีให้ได้นะฮะเดี๋ยวจะไม่สบาย <laughs> มามามากระเป๋าใบละห้าสิบบาทนะครับกระเป๋าญี่ปุ่นสวยๆจะเปิดร้านแล้วนะฮะวันนี้เดินสบายโล่งๆจะไม่ต้องแย่งกัน นี่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทลงงานใหม่ทุกสัปดาห์จ้านะครับมา นี่ กระเป๋าสวยๆ อันนี้ก็ห้าสิบบาทจ้านี่มาใหม่มาใหม่ วิบวับวิบวับเกล็ดปลานิล เกล็ดปลานิลก็ห้าสิบบาทจ้ะ มีหลากหลายจ้ากระเป๋าเด็กกระเป๋าผู้ใหญ่กระเป๋าสะพาย ครบทุกวัยทุกเพศ ร้านนี้เท่าเทียมจ้ามาได้หมดจ้าทุกใบห้าสิบบาทจ้ะ ครับ มาเลือกดูก่อนนะครับกระเป๋ามือสองสวยๆจ้ากระเป๋าญี่ปุ่นสวยๆใบละห้าสิบบาทนะครับเลือกเมืองกรจ้า มีหลายแบบครับแบบถือแบบสะพายมีหลายแบบ จ้ากระเป๋าลุยไปนั่นจะหกร้อยจ้า นอกนั้นจะห้าสิบบาทจ้า <laughs> จ้าใบนั้นใบนั้นหกร้อย มีใบเดียวนะนะแพงแต่นอกนั้นห้าสิบบาทจ้า เลือกดูก่อนนะครับ ย่างอ้อมเมืองก่อนจ้ะเดินอ้อมดูก่อนจ้ะ ร้านเราของเยอะกระเป๋ากว่าสองพันใบจ้ะ นี่ ฟรึบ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  จ้า <laughs> เลือกดีๆครับ อ๋อจ้ะมันบางรุ่นกับบ่มีสายมันทรงมาแบบนั้นครับมันเป็นแนวไอ้แบบถือจ้า กระเป๋าญี่ปุ่นห้าสิบบาทจ้ามาเมืองก่อนเด้อครับห้าสิบบาทห้าสิบบาทสวยๆจ้า จ้ามาเลือกก่อนนะคะเปิดร้านแล้วจ้านะฮะที่ตลาดนัดไทยลาวจากอำเภอพลพิสัยนะครับ เมืองบั้งไฟพญานาคโลกจากทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับวันนี้วันวันนี้วันเสาร์ปลายเดือนจากยี่สิบห้ามกราคมนะฮะเราเปิดร้านแล้วจ้ามาได้เลยนะครับ กระเป๋านำเข้าสวยๆกระเป๋าญี่ปุ่นนะฮะมือสองญี่ปุ่นสวยๆ จ้าใบละห้าสิบบาทครับมือสองญี่ปุ่นสวยๆจ้ามาเลือกมาลื้อก่อนครับพิเศษเลยจ้า มีหลายแบบหลายใบจ้ะอ่ะ นี่ crossbody นะฮะคอสแข้งคอสขามีหมดจ้ะ แต่ไม่มีคอส L มาเมืองกระเป๋าใบละห้าสิบบาทจ้าคุณแม่กระเป๋าสวยๆ เอามาเลือกมาลื้อก่อนจ้า มีแต่ใบงามๆจ้าห้าสิบบาทจ้า มามามาเปิดร้านแล้วจ้าอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับวันนี้อากาศสบายๆจ้ะสิบสี่องศาตอนเช้านะครับแดดเพิ่งออกจ้ะ นี่เปิดร้านเหมือนเดิมนะครับ กระเป๋าญี่ปุ่นมือสองสวยๆจ้าใบละห้าสิบบาทนะครับดำราคามาพิเศษ เพื่อพี่น้องบ้านเฮานะได้ถืองามๆน้ำกันฮะได้ถือสวยๆด้วยกันจ้า ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาทสวยๆเลยจ้ามาเลือกดูก่อนนะครับ อ่าแวะเวียนผ่านไปมามาอุดหนุนกันด้วยจ้านะฮะแล้วก็ตลาดเรามีทุกวันอังคารและวันเสาร์นะจ้าเช้าถึงบ่ายโมงโดยประมาณนะครับ เมื่อใดขายดีก็เก็บซ่าแน่นะเมื่อใดเงียบๆก็เก็บเร็วนะครับ จ้ะ มามามาเปิดร้านแล้วจ้าที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับอำเภอโพนพิสัยจ้าเรามีทุกวันเสาร์และวันอังคารนะครับวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์จ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนแห่งความรักแล้วก็จ้า <laughs> คุณแม่ <laughs> ได้ออกกล้องน้ำกันเอา มามาเปิดร้านฉลองเต็นท์ใหม่จ้านะเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับนี่ จะขายราคาเดิมจ้านะครับ กระเป๋าห้าสิบบาทจ้ะสวยๆนะจ๊ะเป็นน้องเป็นน้อยก็มีนะครับนะ กระเป๋าแบรนด์ดังหลายๆจากทั่วทุกมุมโลกจ้า นะฮะ หิ้วเองจ้าบางใบก็ตัดเย็บเองนะซ่อมเองซักเอง <laughs> อ่ะแวะมาเลือกมาชมมาลือดูก่อนนะจ้านี่เดินอ้อมรถได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นแฟนทอม คันละล้านห้านะครับมาทำซาเล้งจ้ะ <laughs> ผ่อนสามชั่วโคตร อ่ะ จัดไปจัดไปมาได้จ้ากระเป๋าสวยๆห้าสิบบาทจ้ามาได้จ้ากุ๊ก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  มามามาอ่ะแดดก็ออกลมก็แห้งจ้านะคะวันนี้ที่ตลาดนัดไทยลาวจ้ะ นี่วันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์แล้วนะครับ อากาศเย็นสบายจ้ะลมแรงแล้วก็แดดนิดหน่อยจ้านะฮะชิวๆจะออกมาอุดหนุนกันด้วยจ้ะนะ เปิดร้านจ้ะเปิดร้านนะกระเป๋าแบรนด์มือสองของจริงจ้านะครับ ใบละห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทจ้ะ กระเป๋าสะพายกระเป๋าถือกระเป๋าหนังกระเป๋าผ้ามีฮะกระเป๋าเป้มีนะครับ สวยๆทุกใบจ้าวันนี้สินค้าออกพรึบพรับพรึบพรับเลยนะครับ นี่อยู่ข้างร้านไข่นี่ดมกลิ่นไข่ไข่หอมๆ L วง แอล วี มีจ้า แอล วี ราคาพิเศษนะนอกนั้นก็ห้าสิบบาทหมดเลยจ้ะ มามามา แวะมาดูมาเลือกมาหรือดูก่อนจ้าสวยๆจ้า ชมวิวน้ำโขงไปด้วยนะจ๊ะอ่ะ มาผู้ใหญ่ใจดีมาแจกไข่นะครับขอให้ ขอให้พี่กี้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้านะมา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 แบ่งปันกันจ้ามาเอาไข่ไปไว้กิน
กันไปค่ะ
จ้า <coughs> ทีมงานแพ็คไข่ก็อยู่ด้านหลังมาช่วยกัน <laughs> จิตอาสา ตาพ่อสวัสดีครับตา
โอ้ยหมาเป็นตาซังเนาะ
เอาเอาไข่มาแลกหมาเอามา <laughs> มามา มามาลูกมาเอาไปเลี้ยง ยืมยืมไปเลี้ยงก่อน น่ารัก
เอาหนูมาเอาไข่หนู
อืมจ้า เออ
แตกก็ใส่ถุง
เราก็ทำไว้ทำกิน มามานี่แจกลูกหลานได้เอาไข่ไปกิน จ้า อ๋อมีพรุ่งนี้อีกจ้า
พรุ่งนี้มีอีกวันครับพรุ่งนี้มีอีกวัน
มาเลยครับมาเลยมาเอาไข่ไปกินจ้า
ลงไลน์ไปให้เมืองฟังอยู่
จ้ามาเด้อมาเด้อนะครับมามามา มาผู้ใหญ่ใจดีมาแจกไข่นะครับ ขอให้ ขอให้พี่กี้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้านะมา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 แบ่งปันกัน จ้ามาเอาไข่ไปไว้กิน
กันไปค่ะ
จ้า <coughs> ทีมงานแพ็คไข่ก็อยู่ด้านหลังมาช่วยกัน <laughs> จิตอาสา ตาพ่อสวัสดีครับตา
โอ้ยหมาเป็นตาซังเนาะ
เอาเอาไข่มาแลกหมาเอามา <laughs> มามา มามาลูกมาเอาไปเลี้ยง ยืมยืมไปเลี้ยงก่อน น่ารัก
เอาหนูมาเอาไข่หนู
อืมจ้า เออ เราก็ทำไว้ทำกิน มามานี่แจกลูกหลานได้เอาไข่ไปกิน จ้า อ๋อมีพรุ่งนี้อีกจ้า
พรุ่งนี้มีอีกวันครับพรุ่งนี้มีอีกวัน
มาเลยครับมาเลยมาเอาไข่ไปกินจ้า
ลงไลน์ไปให้เมืองฟังอยู่
จ้ามาเด้อมาเด้อนะครับมามามา อ่าเราเปิดร้านกันแล้วจ้าวันนี้เสาร์พิเศษนะฮะยี่สิบสองกุมภาพันธ์จ้าของแน่นของเต็มจ้า ไปหิ้วเองนะจ๊ะจากญี่ปุ่นเลยจ้านี่นะครับสวยๆเลยมาเลือกมาลื้อก่อนจ้ะมามามา
ใช่ ให้หัวแล้วเรื่องจะด่า ฮอดทีเลยหมอ ไอ้กับมากำลังมา
จ้า เลือกเมืองจ้ามีหลายแบบครับสวยๆเลยโอ้ยข้าวเป็นจะแซ่บ ไข่ จ้าใบนี้นะครับห้าสิบบาทจ้า มาเราอยู่ที่ตลาดนัดราชาคลองถมจ้าวันนี้โอละหนอ Shop มีเสื้อมาด้วยนะครับเสื้อสวยๆสามสิบห้าบาทจ้ะสวยๆสวยๆนะครับมา ตุ๊กตงตุ๊กตามีกระป๋องกระเป๋ามีจ้านะครับนี่ มามามา วันนี้มาเปิดร้านที่ตลาดนัดราชาคลองถมนะครับจะมีทุกวันอังคารและวันจันทร์จ้าวันเออวันพุธและวันจันทร์เออนะครับวันนี้วันพุธวันพุธนี้ว่างก็ออกมาเปิดที่นี่นะปกติเปิดตลาดไทยลาวอังคารเสาร์นะครับนะ อ่ะ ห้าสิบบาทเหมือนเดิมจ้ะราคาเดิมอันนี้ก็เลยติดราคาไว้อันนี้เป็นหลุยหลุยก็ห้าร้อยห้าสิบจ้ะต่อรองได้จ้านะครับ นี่ กระเป๋าแน่นเหมือนเดิมจ้าของเยอะเหมือนเดิมเลือกกันเต็มที่เลย อ่า จ้าฝั่งตรงข้ามจะเป็นบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับ นี่พามาเดินร้านมือสองของดีจ้ามาช้อปปิ้งของถูกๆนะครับ สินค้ามือสองมีตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเข็มขัด หลายอย่างจ้านะครับมามามาราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทจ้ะนี่ เขาก็เอาอันนี้กระเป๋ามากองกองยี่สิบบาทนะครับ ผ้าพันคอ เสื้อผ้ากางเกงนี่เยอะแยะเลยฮะ เป็นห้างห้างหนึ่งเลยจ้ะนี่เยอะมากเลยเยอะมากเลย อ่าให้ดูคร่าวๆนี่ก็เป็นกระป๋องกระเป๋านะครับ กระเป๋าสวยๆที่แขวนอยู่ก็หลายราคาจ้านะครับ อันนี้ก็ห้าสิบบาทโอ้ไม่แพงห้าสิบบาท นี่ สวยสวยสวย อ๋อมีเกล็ดปลาเกล็ดปลา เกล็ดปลาเท่าไหร่เกล็ดปลาก็ห้าสิบบาทเออสวยดี อืม จ้า จ้ะ เออมีของมาใหม่เรื่อยๆสวยงามสวยงาม เนาะ ว้าว นี่ที่แขวนอู้เป้สวย เป้ทหารทหาร ที่ร้านมือสองของดีพลพิสัยจากตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ นี่เสื้อผ้าเยอะมากเลย มีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า มามามาใครว่างก็มาดูนะ ของไม่แพงจ้านะครับ ราคาพิเศษ เผื่อมีอะไรชอบเอาห้องขายกระเป๋าแต่ว่าห้องก็มัก โอ้ยไอ อันนี้น่ะ ของทหารนะเออสวยดีสวยดีไม่แพง นะ ป่งกระเป๋า เสื้อเสื้อเยอะแยะเลยนะครับมา แอบดูเผื่อมีอะไรถูกใจ ชมก่อน ที่กองกองอยู่ก็ยี่สิบบาทจ้ะมีแบบกองกอง อันนี้สองร้อยห้าสิบโอ้สวย เออรองเท้าก็มีหลายแบบหลายเกรดนะครับเขาก็ ซ่อมแซมแล้วเรียบร้อยโอ้ยสวยนะ <coughs> สองร้อยห้าสิบสวยเลยสวยเลย คือสภาพดีโอเค นี่รองเท้าแตะมีจ้ะ อืม เล็งก่อนเล็งก่อน กันต่อนะรองเท้าก็มีหลายราคานะครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบอันนี้สวยนะโอ้ Adidas ก็เป็นแบรนด์แท้จ้านะแบรนด์แท้ อ๋ออันนี้ของใหม่ก็มีจ้ะแอดดงแอดด้า อันนี้ห้าสิบบาทจ้าคู่น้อยคู่คู่เล็กคู่น้อยหน่อยนะครับของวัยรุ่นใส่เด็กๆนี่อันนี้ห้าสิบบาท นี่รองเท้าหลายแบบหลายแบบอ๋อยี่สิบบาทก็มีจ้ะ เอออันนี้ยี่สิบบาทนะเหมือนเขาดั้มราคาลงมาอีกนะฮะ เออถ้าขายไม่แพงก็จะ สินค้าออกไวแล้วก็ บางคนก็รับไปขายต่ออันนี้รองเท้าหนังนะครับก็ใส่ถุงไว้แพ็คๆไว้ รองเท้าหนังน่าจะคู่ละหนึ่งร้อย รองเท้าหนังหนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้ยสวยสวย ใส่ถุงอย่างดีอ่ะ ก็คืองานเขาซ่อมเขาเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเลยสวยเลย และที่อยู่ในชั้นก็จะแพงขึ้นมาหน่อยจ้านี่ห้าร้อยแปดสิบ Adidas โอ้ยสวย ลิมิตง limited มีจ้ะ อืม อืมแผนกซ่อมอยู่ตรงโน้นนะครับมา เดี๋ยวชม ชมคู่แพงๆหน่อย ห้าร้อยกว่าบาทนี่ห้าร้อยแปดสิบจ้าก็เหมือนใหม่ถ้าของคู่ใหม่ก็สี่ห้าหกพัน นี่ก็ห้าร้อยกว่าบาท อืม